มา ถึงแล้วสามสิบเก้า ขณะนี้นะครับประธานได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายพงษ์ชัยมูลริน ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการบินภูเก็ต ในนามของฝ่ายบริหาร พนักงาน และเจ้าหน้าที่ทุกคน ที่มาร่วมชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งสวายถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษานี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ น้อยใหญ่นานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาล ของประเทศชาติและประชาชนชาวไทย จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ และเกิดเป็นความผูกพัน ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กับประสบนิกรชาวไทยอย่างแน่นแฟ้น ณ มหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญชวนพนักงาน และเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมการบินภูเก็ต ตั้งจิตพร้อม น้อมอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน โรคาพาธปราศล้างห่างไกล มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในอัยศูนย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญ ล่มฉัตรปกเกล้าเหล่าประสบนิกร ตลอดจีรัติการเทิน ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำบรรดาพนักงานและเจ้าหน้าที่ ศูนย์ควบคุมการบินภูเก็ตทุกคน กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน สนองพระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นายพงษ์ชัยมูลรินทร์
นายนายพงศ์คม
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ดี
เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ดี
และเป็นพลังของแผ่นดิน
และเป็นพลังของแผ่นดิน
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่
มุ่งมั่นแน่วแน่
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
และประชาชน
และประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น
ในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
ในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะถวายคำนับ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ให้ฟ้าอย่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย ไกลพระภูวันในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเบิกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ให้ฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย ทั่วไทยทั่วในถวายใจ สาธุ